สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะพานานามาออกหมายที่ คลองส่งน้ำนะครับผม นี่ก็จะเป็นลงคลองเล็กเหมือนเดิมนะครับผม คอยลุ้นคอยเชียร์กันด้วยนะครับผม มาดูซิว่าอาทิตย์นี้ จะแห้วเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อที่ หมักไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับผม เป็นเหยื่อนิ่มนะครับผม เหยื่อบ้านๆครับผม สูตรนี้ ตะกร้อเม็ดโฟมนะครับผม2ตะขอบนล่างครับผม ใช้เบ็ดกินุเบอร์3นะครับผมวันนี้ เบ็ดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น9ฟุต2คันนะครับผม เอามาแค่2คันมาวันนี้จะใช้9ฟุตเป็นของคันสปินนะครับผม ลอกสปินนะครับ9ฟุตนะครับผม อันนี้ก็7 โมงแล้วครับผม ก็คอยลุ้นคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปลงเบ็ดกันนะครับผม แต่วันนี้จะมาดักกุ้งด้วยนะครับผม <laughs> ดักกุ้ง2หลังครับผม เผื่อได้กุ้งไปทำกุ้งเต้นตอนเย็นนะครับผมไปดูว่าจะได้สักตัวไหมวันนี้เอาทั้ง2อย่างเลยนะครับผม ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรสักอย่างเปล่าครับ ไปลุ้นกันแล้วนะครับผม ครับผม9 โมงแล้วครับผมยังไม่ได้สักแต้มเลยครับผม ไม่รู้วันนี้จะได้สักแต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม เงียบปิ๊บ7 โมง9 โมงแล้วก็ ปลาก็ดึงอยู่นะแต่วัดไม่ติดครับผม วันนี้ก็ใส่ ดักกุ้งไว้2ดางครับผม2หลังครับ ดักไว้ฝั่งนู้นหลังหนึ่ง ลุ้นต่อไปครับผม พลาดครับผมโอ้ ลากเข้าถุงขยะ มาแล้วครับผมแต้มแรก ตะเพียนครับผม ว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว ไปได้แล้วครับผม พยายามกุ้งกันนะครับผม ครับ กุ้งตัวใหญ่ด้วยครับผม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดักกลางวันนะครับผม นะครับผม กุ้งที่ดักได้วันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม ดักกลางวันครับเป็นตัวใหญ่ๆนะครับผม ลองมาดักดูครับผม พอได้ไปทำกุ้งเต้นนะครับผม ส่วนปลาวันนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ปลาตะเพียนตัวเดียวครับผม กุ้งตัวใหญ่มากเลยครับผม สุดยอด นี่ก็เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่หมานเหมือนเดิมครับผมปลาไม่ได้นะครับผมได้ปลาตัวเดียวครับผมตะเพียนครับผมปล่อยไปแล้วเอาตะกุ้งกลับนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับผม